เอ เอิงเอ เอิงเอย ลือสำเลงตรัวนลือสกัวระนาบะครึมครึม ลือสำเลงตรัวนลือสกัวระนาบะครึมครึมมอเฮยดอลเฮยนาว่ากันตรึมเลียดใดញញឹមរឹមរាប់តទូលដល់ហើយកាន់ត្រឹមលាតដៃញញឹមរឹមរាប់ទទួល មករៀមដៃទៀងដំសុំខោរពមកជំរាបសួរ អើអើយសុំខោរពមកជំរាបសួរណាតាយាយបៃពូเอาគ្រូម៉ែគ្រូណាបើទៀងអង តាយាយបៃពូเอาគ្រូម៉ែគ្រូណាបើទៀងអងអើយកាន់ត្រឹមជាណាមានចាស់មានថ្មីមានស្រីមានប្រុស កាន់ត្រឹមជាណាមានចាស់មានថ្មីមាន ស្រីមាន
ท่านพระครูอธิษฐานจิต เพื่อจะให้เหรียญท่านคุณปิยะบุญมี ที่เดินทางมาจากกรุงเทพนะครับ เหรียญที่สะสมมันเก่าแก่รุ่นแรก เกี่ยวกับราหูนะครับ คุณปิยะก็เอาไป ไปให้ บริวาร ที่ทำบุญมานะครับสิ่งศักดิ์สิทธิ์จงไปสถิตกับคุณปิยะและบริวารต่อไป ตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไปสาธุอนุโมทามิ
ฝากเอาถังทำ
เออต้องใส่ซอง
ใส่คล้องคอยก่อน
ใส่ข้อข้อก่อนเอา เสกปฏิสังขโยด้วยสาธุปฏิสังขโยเนโซจีวรังหลวงพ่อว่าอย่างนั้น เคราะห์ไปคนแขวนเรียนยังปฏิเสมิปังปังนี่คือคาถาประจำหลวงปู่
ว่าไม่ใช่อะไรจริงเพราะว่าไม่ได้มา
เอาหู วันนี้เอาเหรียญให้แล้ว
บริจาคนี่นะเดี๋ยวดู โอ้เนี่ยมีคืนนี้ว่า
มาด้วยอำนาจบุญนะครับ คุณปิยะบุญมีนะครับ สาธุสาธุ สาธุอนุโมทามิปังปัง ครับสวัสดีครับกระผมพญาเหยี่ยว T.V มีโอกาสได้มาร่วมว่าด้วยประชาสัมพันธ์ วัดศรีรัตนารามซึ่งเป็นวัด เก่าแก่พอสมควรและก็เป็นวัดที่จะมีการ กฐินสามัคคีน่าจะเป็น ฤดูกาลสุดท้ายนะครับวันที่ห้า นะครับที่ห้าเดือนนี้พรุ่งนี้มะรืนนี้นะครับ ผมเองก็ถือโอกาสประชาสัมพันธ์ว่าด้วยเจ้าภาพประธานกฐินสามัคคีว่าใครมาบ้างส่วนประธานต้อนรับในตอนนี้ก็คือท่านพระครู ศรีสุนทรสรกิจนะครับซึ่งเป็นประธานงานที่จะรอรับแขก วี ไอ พี โดยเฉพาะท่านประธานกฐินสามัคคีในครั้งนี้ส่วนรายละเอียดชื่ออะไรนั้นผมจะขอกราบเรียนท่านให้ท่านเป็นคน พูดเองหรือชี้แจงเองจะเป็นการ ถูกต้องที่สุดนะครับสวัสดีครับท่านพระครูครับ
เดินก่อน เจริญพรญาติโยม ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด นี้วัดศรีรัตนาราม ได้รับความเมตตาจาก พลเอกสุรเชษฐ์หักพาน มาเป็นประธานทอดกฐินให้ในวันที่ ห้า พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ก็ขอ แจ้งข่าวบุญไปยังศรัทธาสายบุญทุกๆท่านได้ร่วมอนุโมทนาบุญทอดกฐินสามัคคีวัดศรีรัตนารามโดย ทั่วกันสาธุ
อ่าตกลงก็ไอ้วันที่ห้าเป็นวันสุดท้ายหรือเปล่าครับท่านพระครู
เป็นวันสุดท้ายของฤดูทอดกฐินในปีนี้
ฤดูกาลใช่ไหม ก็สรุปแล้วก็ ก็ขอประชาสัมพันธ์พุทธศาสนิกชนชาวจังหวัดสุรินทร์และจังหวัดใกล้เคียง แต่วันนี้ก็มีแขก วี ไอ พี มาจากกรุงเทพนะครับมาร่วมทำบุญแล้วนะครับก็ผมก็ดีใจด้วยท่านมาผมก็ยินดีรับนะครับผมเองก็อยู่ณตรงนี้นะครับพี่น้องครับ จังหวัดสุรินทร์เราได้ร่วม กฐินสามัคคีครั้งนี้เนื่องจาก มีชื่อท่านได้เอ่ยนามแล้วว่า พลตำรวจเอกนะครับพิเชษฐ์หักพานนะครับ โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วท่านพิเชษสุรเชษฐ์หักพานที่เคย เคยนะครับเคยมาทอดผมจำครั้งไม่ได้กับผมเองก็เคยร่วมทอด จำได้ว่าครั้งหนึ่งท่านทอดทีเดียวสองวัดเลยนะครับวัดศรีรัตนารามนะครับและก็วัดมะลูจรุงนะครับท่านก็มาส่วนวัดมะลูจรุงกับผมเองได้ไปร่วม บิดาของท่านไปร่วมทางโน้นนะครับผมเองก็ได้ไป ท่านไม่เคยละทิ้งและไม่เคยทอดทิ้งแต่วันนี้พรุ่งนี้วันที่ห้าท่านก็มาอย่างแน่นอนท่าน confirm มาแล้วพระครูก็เตรียมพร้อมจะให้การต้อนรับ เหมือนเหมือนเหมือนเช่นเคยนะครับทุกครั้งที่มาก็น่าจะมีการ พิธีกรรมนอกเหนือกว่ากฐินแล้วก็น่าจะมาที่ ราหูเราเนี่ยครับเพราะราหูเนี่ยเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์ที่ท่านนับถือมากนะครับส่วนจะมีรายละเอียดการแจกเหรียญอะไรก็แล้วแต่นะครับเดี๋ยวค่อยพบกันวันนั้นนะครับมีอะไรจะเพิ่มเติมไหมท่านพระครู
ก็วันนี้ต้องขออนุโมทนาคุณโยม ปิยะ
เออสาธุ
สายบุญจากกรุงเทพมหานครได้เดินทางมาร่วมอนุโมทนาบุญ ทอดกฐินในวันที่ห้าด้วย ขออนุโมทนาเจริญพร
สาธุ
เป็นสายบุญจากกรุงเทพสาธุสาธุ อาเจริญพร
ครับอันนี้คือ อุบาสกอุบาสิกาวัดศรีรัตนารามจังหวัดสุรินทร์ยินดีต้อนรับพลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานนะครับ ประธานองค์กฐินสามัคคีประจำปีสองห้าหกแปด ทอดณวัดศรีรัตนารามนะครับตำบลนอกเมืองอำเภอเมืองจังหวัดสุรินทร์นะครับ วันที่ห้าพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปดเวลาแปดโมงสามสิบเป็นต้นไปนะครับคงจะทั้งวันนะครับวันที่ห้านะครับใครจะมาร่วมกันมานะครับอันนี้ก็ขอประชาสัมพันธ์โดยทั่วหน้ากับผมพญาเหยี่ยวทีวีก็ขอรายงานเพียงแค่นี้สำหรับ วันที่ห้าค่อยว่ากันตอนต่อไปครับขอบคุณมากสวัสดีครับ